ถ้าทรัพย์สมบัติเยอะแล้วเขามีความสุขนั่นแหละคือพระพรของพระเจ้าแต่ถ้ามีทรัพย์สมบัติมากมายแต่ยังขาดความสุข
ไม่มีสันติสุขมีแต่ความกังวลอยู่กับเรื่องนั้น
ใช่ใช่ก็นั่นแสดงว่าทรัพย์สมบัตินั้นไม่ใช่พระพรอะไรก็ตามที่ทำให้ชีวิตของเรามีความสุขหรือสันติสุขนั่นแหละคือพระพรของพระเจ้า
คนอื่นอาจจะมองว่าข้าศึกศัตรูที่ต้องไปต่อสู้เนี่ยมันน่าเกรงกลัวแต่ท่านก็เป็นผู้ที่กล้าหาญและก็ไม่กลัวผู้ต่อสู้ที่ตัวใหญ่เมื่อเราเชื่อว่าพระเจ้าทรงประทานพระคุณให้เราได้รับความรอดก็อย่าได้คิดว่าไม่มีเงื่อนไขว่าพระเจ้าทรงไถ่เราแล้วพระเจ้าทรงให้พระคุณแก่เราแล้วเราไม่ต้องปฏิบัติ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการบทเรียนสบาโตกับผมอาจารย์คารมพงศ์อุทิศขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามติชมและคำแนะนำใจความสำคัญของบทเรียนในวันนี้โยชูวาต้องสานต่อภารกิจอันยิ่งใหญ่ ในการนำอิสราเอลเข้าสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญากุญแจสู่ความสำเร็จของโยชูวาไม่ใช่กำลังทหารหรือกลยุทธ์ส่วนตัวแต่เป็นการเชื่อฟังธรรมบัญญัติของพระเจ้าพระเจ้าทรงยืนยันว่าการทรงสถิตของพระองค์จะนำความสำเร็จและความเจริญที่แท้จริงมาให้ซึ่งไม่ใช่เพียงความมั่งคั่งทางวัตถุแต่เป็นความกลมกลืนกับคุณค่าฝ่ายจิตวิญญาณขอเชิญให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน
สาธุการพระบิดาเจ้าพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งเราทั้งหลายขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคุณความรักและความเมตตาของพระองค์ที่ทรงโปรดประทานให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายทุกๆคนมีโอกาสที่จะมาร่วมกันในการที่จะหนุนใจเสริมสร้างจิตวิญญาณซึ่งกันและกันเพื่อการเติบโตในพระคุณและความรักของพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่ทรงโปรดช่วยเหลือเราให้เข้าใจในพระคุณและความรักน้ำพระทัยของพระองค์มากยิ่งขึ้นเราขอมอบการศึกษาบทเรียนด้วยกันหนุนใจด้วยกันวันนี้ไว้กับพระองค์ผู้ทรงนำในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน บทเรียนนี้เราเรียนถึงพระธรรมโยชูวาซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนจากการนำของโมเสสมาเป็นโยชูวาจากที่โมเสสเนี่ยได้นำชนอิสราเอลมาตลอดเวลาแต่พอถึงช่วงเวลาที่สำคัญเนี่ยที่จะต้องเป็นการข้ามแม่น้ำแล้วก็ต้องต่อสู้อะไรหลายๆอย่างเนี่ยเพื่อที่จะเข้าไปสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญาของพระเจ้ามีการเปลี่ยนผู้นำเสียแล้วผู้นำที่จะนำพลภัยของพระเจ้าอย่างไรแล้วก็เป็นผู้นำสำหรับคนรุ่นใหม่ด้วยเราจะเห็นว่าอิสราเอลที่คนรุ่นเก่าๆเนี่ยเดินทางในถิ่นทุรกันดารแล้วก็ล้มตายกันและเรามาดูว่าคนที่เหลือเนี่ยว่าจะเข้าไปสู่แผ่นดินนั้นยังไงจะต้องผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆมากมายและเขาแก้ไขปัญหายังไงที่จะทำให้เขาได้สำเร็จพิชิตแผ่นดินต่างๆบอกได้เลยว่าสนุกโดยเฉพาะผู้ที่เป็นผู้นำโยชูวานี้เรากำลังเรียนสูตรเคล็ดลับสู่ความสำเร็จหรือชัยชนะผ่านทางมุมมองในพระคัมภีร์ที่พระเจ้านำ
หัวใจก็คือเรื่องของการยกแผ่นดินให้ แล้วก็เรื่องของบทเรียนต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการที่พระเจ้าทรงสอนผู้นำต่างๆให้ติดสนิทกับพระเจ้ายังไงอาจารย์มีอะไรเสริมไหมครับในประเด็นเรื่อง
ผู้นำใช่
โยชูวาซึ่งมาเป็นผู้นำเนี่ยตอนที่ท่าน ได้รับใช้อยู่กับท่านโมเสสเนี่ยก็มีความประทับใจนะใน การมองโลกในแง่ดีในการมีความคิดในทางบวก ที่โมเสสส่งให้ท่าน เข้าไปสอดแนมในแผ่นดินเยริโคเนี่ยซึ่ง เห็นแล้วว่าคนหรือว่าคู่ต่อสู้ใน เมืองเยริโคเนี่ยร่างใหญ่เท่ายักษ์สายลับที่มองในแง่ลบเขาบอกว่าเราเหมือนตั๊กแตน ที่จะไป ต่อสู้กับเขาเราไม่ใช่คู่ต่อสู้กับเขาเลยแต่ว่าโยชูวาคาเล็บเนี่ยก็มองว่าเราต่อสู้โดยพระเจ้าดังนั้นเนี่ยให้เราไปต่อสู้และไปยึดเอามาดังนั้นนี่ อาจจะเป็นคุณสมบัติหนึ่งที่พระเจ้าทรงเลือกให้ โยชูวาเนี่ยได้มาเป็นผู้นำแทนโมเสสซึ่งโยชูวาก็ได้รับใช้ช่วยโมเสสมาตลอดพอเข้าสู่บทเรียนนี้นี่คือว่าโยชูวาเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับความสำเร็จ ในการที่เข้าสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญา ในการที่รับช่วงต่อจากโมเสสแล้วก็เรามาศึกษาดูด้วยกันว่าโยชูวามีเคล็ดลับอะไร
อืม
ที่ได้รับความสำเร็จและนำอิสราเอล เข้าสู่แผ่นดินพันธสัญญาได้แล้วก็มาประยุกต์ใช้กับความสำเร็จ กับการดำเนินชีวิตของเราความสำเร็จในพันธกิจของเราความสำเร็จใน การงานที่เรารับผิดชอบเราสามารถที่จะ เอาแบบอย่างของโยชูวาเนี่ยมาใช้ในชีวิตของเราได้ครับ
หัวใจสำคัญก็คือแผ่นดินที่พระเจ้าจะประทานให้ ข้อควรจำนะครับอยู่ในโยชูวาบทที่ 1 ข้อที่ 7 ได้กล่าวไว้ว่า เพียงแต่จงเข้มแข็งและกล้าหาญยิ่งเถิด ระวังที่จะทำตามธรรมบัญญัติทั้งหมด ซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของเราได้บัญชาเจ้าไว้นั้น อย่าหันเหจากธรรมบัญญัตินั้นไปทางขวาหรือทางซ้าย เพื่อเจ้าจะได้รับความสำเร็จอย่างดีในทุกแห่งที่เจ้าไป
ท่านมีความแข็งแกร่ง มีความกล้าหาญเหมือนดังที่กล่าวไว้แล้วข้างต้น คนอื่นอาจจะมองว่าข้าศึกศัตรูที่ต้องไปต่อสู้เนี่ยมันน่าเกรงกลัวแต่ท่านก็เป็นผู้ที่กล้าหาญแล้วก็ไม่กลัวผู้ต่อสู้ที่ตัวใหญ่แต่ว่าท่านเข้มแข็งกล้าและท่านก็ซื่อสัตย์ต่อพระบัญญัติของพระเจ้าด้วยแล้วก็มีความเคร่งครัดในการรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าและเป็นแบบอย่างดังนั้นในการต่อสู้ทั้งฝ่ายกายภาพหรือว่าการต่อสู้ในสนามรบที่ท่านต้องเผชิญแล้วก็ทางด้านจิตวิญญาณท่านก็มีความเข้มแข็งด้วยนี่คือคุณสมบัติของ โยชูวาก็เป็นสูตรสำเร็จหรือว่าเป็นเคล็ดลับของเราอย่าง
พระคัมภีร์พระวจนะของพระเจ้าถือว่าเป็นหัวใจในการเริ่มต้นเลย ในการที่จะเริ่มต้นความเชื่อต่างๆในการที่จะทำให้เรามีความกล้าหาญเนี่ย พระเจ้าบอกให้เรารักษาธรรมบัญญัติของพระองค์คือพระคัมภีร์ของพระองค์นั่นเองพระวจนะ
ไม่ใช่เชื่ออย่างเดียวแต่ว่าโยชูวาได้ปฏิบัติตามด้วยนะคะก็เหมือนกับพระบัญญัติของพระเจ้านะคะที่บอกว่า อย่าให้หันเหจากธรรมบัญญัติทางไหนเลยแสดงว่าการปฏิบัติกับความเชื่อต้องมาด้วยกันเพราะฉะนั้นโยชูวาเนี่ยเขามีความเชื่อในพระเจ้าเขาวางใจในพระเจ้านะคะและที่สำคัญนะอาจารย์ในข้อที่9นะถ้าเราอ่านต่อไปอีกนะโยชูวาพระเจ้าจะบอกว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วย หลายๆอย่างจะเห็นว่าท่าน มีความเชื่อความไว้วางใจในพระเจ้าก่อนเมื่อมีความเชื่อและความวางใจในพระเจ้าแล้วเมื่อพระเจ้าบอกสิ่งนี้พระองค์บอกแค่ไหนโยชูวาเชื่อแล้วก็ทำตามและที่สำคัญพระเจ้าบอกว่าเพื่อเจ้าจะได้รับความสำเร็จอย่างดีในทุกแห่งที่เจ้าไปด้วยนะคะ
สำหรับเคล็ดลับ ความสำเร็จของโยชูวาก็อยากจะสรุปรวบรัดให้ได้เข้าใจคร่าวๆว่า ประการที่หนึ่งคือจงเข้มแข็งและกล้าหาญจงสัตย์ซื่อเชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้าประการที่สองก็ให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราประการที่สามก็เราเองก็ต้องสร้างความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้า แล้วก็ประการต่อมานั้นก็คือว่าเผชิญหน้ากับการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณดังนั้นเราก็ต้องเข้มแข็งยืนหยัดอยู่ฝ่าย
พระเจ้า
ชอบธรรมของพระเจ้านะครับ
ต่อไปนะครับเราจะมาถึงเรื่องของคำถามท้ายบทสักนิดหนึ่งดังนั้นช่วงนี้นะครับขอพี่น้องช่วยกันคอมเมนต์หรือว่าช่วยกันแสดงความเห็นให้ช่วยกันตอบคำถามก็แล้วกันเนาะ ในการที่จะช่วยกันเรียนรู้จากบทเรียน ในคำถามแรกนะครับเราจะนำหลักการจากชีวิตของโยชูวามาปรับใช้กับชีวิตได้อย่างไร
ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จเราจะเห็นว่าโยชูวานี่เขาเป็นคนหนึ่งที่มีความซื่อสัตย์ในพระเจ้ามีความซื่อสัตย์ในพระคำของพระเจ้าและพระเจ้าบอกสิ่งไหนทำสิ่งนั้นและโยชูวานี่ไม่หวั่นไหวนะคะตั้งแต่ที่เขายังไม่เป็นผู้นำด้วยซ้ำไปครั้งที่โมเสสเป็นผู้นำแล้วได้ส่งโยชูวานะคะคาเล็บเข้าไปสอดแนมใช่แล้ว
ที่ไปเจอ คนยักษ์อะไรต่างๆ
ใช่ใช่ใช่เขามีความเชื่อว่าเมื่อพระเจ้ายกแผ่นดินนี้ให้เขากับเขาแล้วว่าเราจะไอ้นั่นอะไรนะเขาพยายามที่จะคัดค้านความคิดของอีกกลุ่มหนึ่งที่คัดค้านทั้งที่เขาก็มีกี่เสียงเองตอนนั้นส่งไปกี่คนคะอาจารย์เป็น 10
10 ไหม10 คนแล้ว8 คนไม่เห็นด้วยกลัว
ไม่เห็นด้วยยาโยชูวากับคาเล็บ
อยากบอกว่าจะเข้าไปทำไมเดี๋ยวคนก็
ใช่แต่โยชูวาคาเล็บแม้จะเป็นเพียง2คนใช่ไหมเขาก็เหมือนกับยังสามารถที่จะคัดค้านหรือให้พูดในแง่ดีนะคะว่า พระเจ้านั่นแสดงเขาเห็นถึงความเขาเรียกว่ายึดมั่นในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเชื่อเห็นสิ่งที่พระเจ้ากระทำมานั่นแหละก็คือว่าเป็นการสะสมความเชื่อความวางใจในพระเจ้าที่ได้รับจาก การดำเนินตามเป็นผู้ตามโมเสสที่สำคัญก็คือว่าเขาได้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระเจ้ายกตัวอย่างเราไปโบสถ์เนาะอาจารย์เนาะพอเลิกโบสถ์ทุกคนรีบๆๆๆกลับใช่ไหมอาจารย์เราจะเห็นว่ามีบางคนยังอยู่แล้วก็ยังคุกเข่า
พระนิเวศแห่งการอธิษฐาน
อธิษฐานอยู่ค่ะอาจารย์สิ่งนี้อาจจะทำให้เรามองเห็นว่านั่นคือสิ่งที่โยชูวาสะสมในความเชื่อและการพึ่งพากับพระเจ้ามาตลอดเวลาตอนนี้มาดูชีวิตของเราว่า
คนก็
เราเนี่ยหนึ่ง เราได้มีความเชื่อและซื่อสัตย์กับพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนเราพึ่งพากับพระเจ้าจริงหรือเปล่าเวลาที่เราประสบปัญหาการทดลองหรือความทุกข์ยากอะไรที่เข้ามานะคะอาจารย์เราพึ่งพาใครในเวลานั้นมันก็จะเป็นสะท้อนให้เราได้เห็นว่าเราจะพึ่งพาใครอยากจะประสบสำเร็จเราก็ต้องพึ่งพาพระเจ้าเหมือนกับโยชูวานะคะที่ได้ทำเป็นแบบอย่างให้กับเราและที่สำคัญที่สุดสิ่งที่เราจะพึ่งพาพระเจ้าได้นี่ไม่ใช่ว่าจู่ๆมันพึ่งพาอัตโนมัติมันต้องมีความสัมพันธ์เราต้องนมัสการพระเจ้าเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าในทุกวัน คืออย่างน้อยเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าต้องเอาในบทเรียนเป็นการเฝ้าเดี่ยวเท่านั้นเสมอไปนะคะข้อคัมภีร์ของพระเจ้าหรืออะไรเป็นการทำให้เราสร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้าแล้ว ในวันนั้นเราจะได้ข้อคิดโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วก็มันจะเป็นเหมือนกับ สะสมความสัมพันธ์ความเชื่อความวางใจในพระเจ้าไปเรื่อยๆค่ะอาจารย์ เมื่อเรามีพระคำของพระเจ้า เราจะไม่กลัวไม่หวั่นไหวเหมือนกับโยชูวาเพราะเรามั่นใจในการทรงสถิตของพระเจ้า
ครับเราก็ดูตัวอย่างจากบุคคลในพระคัมภีร์ที่เขาดำเนินตามพระเจ้า
ใช่ค่ะอาจารย์ใช่
คือตั้งแต่สมัยโนอาห์ก็เป็นผู้ที่ดำเนินตามพระเจ้าเป็นผู้ที่มีความสัตย์ซื่อในพระเจ้า
ค่ะ ค่ะ
มาถึงสมัยอับราฮัมก็เป็นผู้แสวงหาพระเจ้าเป็นผู้ดำเนินตามพระเจ้าถ้าเราอยากสำเร็จเหมือนกับโยชูวาสำเร็จเหมือนโมเสสสำเร็จเหมือนอับราฮัมสำเร็จเหมือนกับโนอาห์หลายคนอาจจะบอกว่าอยากจะดำเนินพระเจ้าเหมือนกับเอโนก
อืม เห็น
แต่ พระเจ้าทรงรับ
ขึ้นไปเลย
เอโนกหายไปเลยไม่มีใครพบท่านการในด้านของโยชูวาอาจจะไม่ถึงลำดับขั้นถึงเอโนกไม่เหมือนกับท่านเอลียาที่
ใช่ อืม
พระเจ้าทรงส่งราชรถมารับกลับคืนสู่แผ่นดินสวรรค์
ยิ่งใหญ่มาก
แต่ว่าพระเจ้าเห็นแล้วแหละว่าระดับโยชูวาเนี่ยพระเจ้าเห็นแล้วว่าเขามีความซื่อสัตย์มีความเข้มแข็งมีความกล้าหาญมองโลกในแง่ดีแล้วก็เป็นผู้นำนั้นพระเจ้าก็จึงได้เลือกเขาว่าเขามีความซื่อสัตย์และเขาพึ่งพาพระเจ้าจิตวิญญาณดีมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระเจ้าและเขาก็ต่อสู้ฝ่ายจิตวิญญาณก็คือความบาปความโลภความปรารถนาทางโลก
อืม
ไม่สามารถที่จะฉุดดึงเขาได้ในการเข้าไปยึดในแผ่นดินพันธสัญญาเนี่ยมันก็มีสิ่งที่ทดลองมากมายนะไม่ว่าจะเป็นฝูงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเงินทองคำอะไรต่างๆจะต้องยึดที่จะต้องฆ่าที่จะต้องกำจัดทิ้งให้หมดเนี่ยโยชูวาจะไม่มีมลทินในเรื่องนี้เลยครับ
อืมสุดยอดเลยเนาะนี่คือการเชื่อฟังพระเจ้าอย่างแท้จริงซื่อสัตย์ด้วย
ข้อที่2นะครับความสัมพันธ์ระหว่างพระสัญญาของพระเจ้ากับการเชื่อฟังของเราคืออะไร
ครับในพระสัญญาของพระเจ้าเนี่ยการที่จะได้เห็นแผ่นดินแห่งพันธสัญญาประชากรอิสราเอลก็ยังมองไม่เห็นนึกภาพไม่ออกนะแต่ด้วยความเชื่อความไว้วางใจในที่สุดเนี่ยพระเจ้าก็ทรงให้เห็นแผ่นดินแห่งพันธสัญญาได้เข้าไปอยู่ได้เข้าไปยึดครองได้เป็นเจ้าของแผ่นดินในด้านจิตวิญญาณของเราก็เหมือนกันเรายังไม่เห็นหรอกแผ่นดินแห่งพันธสัญญาที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมให้แต่พระเจ้าทรงบอกเราว่าไงครับอย่าได้วิตกกังวลไปเลยเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านทั้งหลาย
อืม
และเราจะกลับมารับท่านทั้งหลายไปอยู่กับเราเพราะว่าเราอยู่ที่ไหนท่านทั้งหลายก็จะได้
กลับมา
อยู่ที่นั่นด้วยดังนั้นพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นจริงพระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริงเราก็ต้องมีความเชื่อความมั่นคงมีความเข้มแข็งกล้าหาญเหมือนอย่างตัวอย่างของโยชูวา
ครับ
ในเวลานี้เราก็ต้องเห็นแล้วว่าตัวอย่างนี้ ได้รับความสำเร็จสูตรนี้ได้รับความสำเร็จเราก็ให้เชื่อมั่นเข้มแข็งกล้าหาญเพ่งพึ่งพาในพระเจ้าแล้วก็ต่อสู้กับฝ่ายจิตวิญญาณอย่าได้ท้อถอยหรือล้มเหลวเพราะว่าศัตรูของท่านคือมารคอยวนเวียนเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ดังนั้นเราไม่ได้ต่อสู้กับ
กัดกิน
เนื้อหนัง
โลหิตหรือเลือดอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าเราต่อสู้กับเทพโมหะแห่งความมืดซึ่ง
กับเทพกับ
เราทั้งหลายไม่ใช่ผู้ต่อสู้ของมันเลยนะครับแต่ว่าพระเจ้าทรงให้เราได้มีความยืนหยัดมั่นคงและเข้มแข็งนะครับ
เรามีมุมมองยังไงอาจารย์เกี่ยวเรื่องของพระคุณและพระบัญญัติ
พระคุณและพระบัญญัตินี้ก็คือว่า เมื่อเราเชื่อว่าพระเจ้าทรงประทานพระคุณ ให้เราได้รับความรอดก็อย่าได้คิดว่าไม่มีเงื่อนไขว่าพระเจ้าทรงไถ่แล้วพระเจ้าทรงให้พระคุณแก่เราแล้วเราไม่ต้องปฏิบัติถ้าคิดอย่างนั้นก็คือเป็นอันตรายแล้วก็ผิดเป็นการหลอกลวง
ครับ
เอเลนจีไวท์ก็ว่าการพูดเช่นนี้ก็คือเป็นการหลอกลวงโดยสิ้นเชิง ดังนั้น ถ้าเราเชื่อในพระคุณมันต้องเกิดผลในทางปฏิบัติ
อืม
ไม่ใช่ว่า มีพระคุณของพระเจ้าก็เพียงพอแล้วและไม่ต้องปฏิบัติเราต้องเกิดผลแห่งความเชื่อความเชื่อนั้นจะนำไปสู่การเชื่อฟัง
ครับ
การเชื่อฟังเราก็ควรเกิดจากความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้าเพราะเราใกล้ชิดกับพระเจ้าเพราะเราติดสนิทอยู่กับพระเจ้าทำให้เกิดความเชื่อฟังพระเจ้า
ครับ
และมีความกตัญญูพระองค์ทรงพระเมตตาพระองค์ทรงรักเราอย่างไรเราตอบสนองต่อพระเจ้าบริการกับท่าน
ชอบมากคำหนึ่งเขาบอกว่าเวลาที่ฐานเนี่ยว่าขอให้พระสัญญาของพระเจ้าเนี่ยสำเร็จเป็นจริงในชีวิตของเรา นั่นแสดงว่าพระสัญญาของพระเจ้ามีมากมายสำหรับชีวิตของเรา อย่างเช่นว่าที่พระเจ้าบอกว่าอย่าให้ใจของท่านทั้งหลายวิตกเลยใช่ไหมคะท่านวางใจในพระเจ้าจงวางใจในเราด้วย ดังนั้นในที่บอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างพระสัญญาของพระเจ้ากับการเชื่อฟังของเราคืออะไร พระสัญญาของพระเจ้าพระองค์ทรงสัญญาไว้กับเรา แต่พระสัญญาของพระเจ้าจะสำเร็จก็ต่อเมื่อเราได้เชื่อฟังในพระสัญญานั้น และการเชื่อฟังของเราเนี่ยเมื่อเราเชื่อมันก็จะนำมาสู่การปฏิบัติ ในการปฏิบัติที่จะเชื่อฟังพระเจ้า เมื่อพระเจ้าบอกแบบนี้ว่าอย่าให้ใจของเราวิตกกังวลเลยนะพระเจ้า หรือพระเจ้าบอกว่าเราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปเป็นนิจจนกว่าจะสิ้นยุค มันจะทำให้เราเนี่ยมีความเชื่อและความเชื่อที่แท้จริงนะพี่ก็บอกว่าความเชื่อที่ปราศจากการปฏิบัติก็เหมือนกับร่างกายที่ปราศจากจิตวิญญาณ ดังนั้นความเชื่อของเราเหมือนกัน เมื่อเราเชื่อในอะไร เราจะต้องไปปฏิบัติสิ่งนั้น และเราปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนมีความเชื่อ แต่เราจะเชื่ออะไร แต่สิ่งที่เราแสดงออกไป หรือว่าเราปฏิบัติออกไปนั่นแหละ มันจะสะท้อนถึงว่าเรากำลังเชื่ออะไรอยู่ เราพระบัญญัติก็คือการทำเพื่อที่จะได้รับความดี หรือทำเพื่อที่จะได้รับความรอด หรือทำทุกอย่างเพื่อที่จะ เป็นคนชอบธรรม โดยที่เราไม่ได้สนใจ พระคุณ คือเราไม่ได้เชื่อในความรอดที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้กับเรา เพราะฉะนั้นความเชื่อนี่นำเราไปสู่ความรอดก็คือพระคุณของพระเจ้า และพระคุณของพระเจ้า นำเราไปสู่การเชื่อฟัง นั่นคือเราปฏิบัติตามสิ่งที่พระเจ้าบอกด้วยความรัก ไม่ใช่เพื่อเราจะ ทำเพื่อเราจะรับความรอด แต่เราปฏิบัติเพื่อเป็นการขอบพระคุณสำนึกในความรอดที่เราได้รับจากพระเจ้านะคะสุดง่ายๆก็คือว่า ความเชื่อทำให้เราได้รับความรอด
ก็คือต้องมีความเชื่อจากภายในก่อน
ถูกต้องค่ะ
สะท้อนออกมาที่การปฏิบัติ
ใช่ว่าเชื่อแล้วความรอด
ไม่ใช่การปฏิบัติด้านนอกที่จะทำให้เราได้รอด
ความรอดใช่ใช่
การปฏิบัติตามพระบัญญัติเพื่อจะได้รับความรอดก็ไม่ได้
ไม่ได้เพราะเราไม่ใช่คนที่สามารถจะทำเป็นคนดีได้ตัวของเราเองได้
ต้องมีความเชื่อจากภายใน
การกระทำไม่สามารถทำให้เราเป็นคนชอบธรรมได้ในสายพระเนตรของพระเจ้าแต่ความเชื่อในพระเยซูคริสต์เชื่อในพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ที่จะทำให้เราได้รับความรอดความเชื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น
ครับ
แต่การเชื่อฟังเนี่ยเป็นสิ่งที่เรามองเห็นเพราะมันต้องแสดงออกการปฏิบัติ
ถ้าเกิดไม่ควบคุมที่จิตใจเนี่ยแก้ไม่ได้คนก็จะหาช่องว่างทางกฎหมาย
ใช่ค่ะอาจารย์ ใช่ค่ะทุกอย่าง
ในการที่จะพลิกแพลงในการที่จะทำชั่วอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดมาจากใจคือทุกอย่างมันสะท้อนออกมาด้วยความรักทั้งนั้นนะครับตามพระบัญญัติของพระเจ้า
ใช่ค่ะประมาณนั้น ใช่ก็ สู่การปฏิบัติ
ผู้หญิงที่ถูกจับในฐานล่วงประเวณี พระเจ้าจึงได้ถามคนที่จะเอาหินขว้างเธอ บอกว่าถ้าใครไม่มีความบาปก็ให้คนนั้นเอาก้อนหินขว้างเธอก่อนปรากฏว่าถ้าจะพิพากษาทุกคนตามพระบัญญัติไม่มีใคร
ไม่มีใครกล้า
ไม่มีใครชอบทำ
ชอบธรรม
ใช่
พระคุณของพระเจ้านั้นบอกว่า คนที่จะเอาโทษของเจ้านั้นไปไหน พระองค์เจ้าข้าพวกเขาไปกันหมดแล้วดังนั้นพระคุณก็ปรากฏว่าเอาเถอะถ้าหากว่าพวกเขาไม่เอาโทษเจ้าเราก็ไม่เอาโทษเจ้าเหมือนกันจงไปเถิดและอย่าทำผิดอีก
เอเมน
อันนี้คือพระคุณ และผลของการที่ได้รับ การให้อภัยผลของรับพระคุณคือว่าตั้งแต่วันนั้นชีวิตของนาง เปลี่ยน นางไม่ได้เป็นเหมือนเดิม
ค่ะ
ดังนั้นนี่คือผลของการเชื่อฟังผลของการกระทำคือว่านางไม่ได้กลับไปสู่ชีวิตเดิมที่นางเคยทำ นางเปลี่ยนแปลง นี่คือนางได้รับผลทั้งพระคุณได้รับผลทั้งพระบัญญัติ
ค่ะอาเมน
คำถามที่3นะครับท่านนิยามความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองจากมุมมองของพระคัมภีร์อย่างไร
มาพูดถึงชีวิตโยชูวาก่อนนะตอนนี้โยชูวายึดแผ่นดินได้ทำสงครามกับกษัตริย์องค์ใดในแผ่นดินคานาอันชนะ
คืออะไร
รวยทั้งแผ่นดิน รวยทั้งดินแดนที่อุดมสมบูรณ์บ่อน้ำพุที่อุดมสมบูรณ์ที่ดินอันงดงามโยชูวาเป็นเจ้าของหนึ่งและทรัพย์สินอะไรที่ยึดได้ตามที่พระเจ้าให้เป็นเจ้าของได้โยชูวาเป็นเจ้าของได้และเป็นผู้จัดการทุกอย่างให้ทุกคนได้ตามความชอบธรรมอันนี้คือรวยทางด้านฝ่ายกายภาพฝ่ายวัตถุแต่ที่ร่ำรวยหรือว่าสำเร็จฝ่ายพระวิญญาณหรือฝ่ายความชอบธรรมของพระเจ้าไม่ใช่วัตถุแต่คือร่ำรวยฝ่ายจิตวิญญาณร่ำรวยในความเชื่อฟังร่ำรวยในความยำเกรงพระเจ้า ร่ำรวยในการดำเนินตามพระเจ้านี่คือการ เจริญรุ่งเรือง หรือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นที่ตามคำศัพท์ที่บอกว่าก็คือว่าการกระทำอย่างชาญฉลาดโดยการยำเกรงพระเจ้าและเชื่อฟังพระวจนะเป็นผลลัพธ์ของการไว้วางใจในพันธสัญญาของพระเจ้า คือเป็นการเจริญรุ่งเรืองในทางที่ถูกต้องความเจริญรุ่งเรือง ที่ควรจะเป็นการร่ำรวยทางวัตถุไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะครับ ผู้รับใช้พระเจ้าไม่ว่าอับราฮัมก็เป็นผู้ร่ำรวยมั่งมี นะแต่ว่าเขามั่งมี ในพระพรของพระเจ้าและพระเจ้าก็ทรงอวยพรใน ทางด้านวัตถุ
ก็เหมือนในพระธรรมสดุดีเนาะที่บอกว่าให้เรายำเกรงพระเจ้า ให้ รักษาพระบัญญัติกฎเกณฑ์ต่างๆของพระองค์ เพื่อเราจะได้เจริญรุ่งเรืองเพื่อเราจะได้ฉลาดเป็นคนที่มีสติปัญญาก็เหมือนอย่างที่อาจารย์พูดนะมันมีความสอดคล้องกัน เรื่องของวัตถุพระพรทางวัตถุแล้วก็พระพรทางเรื่องของสติปัญญา ถ้าเราอยู่ในทางของพระเจ้าเนี่ยความร่ำรวยมันก็มาใช่ไหมอาจารย์คนที่มีสติปัญญาเงินทองก็ไม่ไปไหนแต่สำหรับคนที่ไม่มีปัญญาใช้เงินไม่ถูกต้องดำเนินชีวิตไม่ถูกต้อง ไม่อยู่ในทางของพระเจ้าเนี่ยทุกอย่างมันก็สูญเสียบางคนดื่มเหล้ากินยาใช้สมเลเซเมา ชีวิตมันก็อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่ควรจะเป็น
ก็สมมติว่าให้คนที่ไม่ยำเกรงพระเจ้ามาบริหารเงินพันล้านและไม่มีความสัตย์ซื่อในพระเจ้าเลยคิดว่ามันจะได้นานแค่ไหนแต่ถ้าคนที่ยำเกรงซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อพระเจ้า
ร้อย ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ
อาจจะบริหารเงินหมื่นกลายเป็นเงินพันล้าน แต่คนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าบริหารเงินพันล้านอาจจะไม่เหลือสักบาท
ดังนั้นความยำเกรงพระเจ้าสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าสำคัญอันนี้คือความร่ำรวยที่แท้จริง
นี่คือความร่ำรวยที่แท้จริง
ต้องเอาพระเจ้าก่อนแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนทุกอย่างพระเจ้าจะจงทรงประทานให้หมดเนาะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะได้มุมมองจากพระคัมภีร์ก็คือว่าสิ่งที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ยพระเจ้าเป็นผู้ที่ประทานให้กับเราความมั่งคั่งทั้งหมดมาจากพระเจ้าถ้าทรัพย์สมบัติเยอะแล้วเขามีความสุขนั่นแหละคือพระพรของพระเจ้าแต่ถ้ามีทรัพย์สมบัติมากมายแต่ยังขาดความสุข
ไม่มีสันติสุขมีแต่ความกังวลอยู่กับเรื่องนั้น
ใช่ใช่ก็นั่นแสดงว่าทรัพย์สมบัตินั้นไม่ใช่พระพรอะไรก็ตามที่ทำให้ชีวิตของเรามีความสุขหรือสันติสุขนั่นแหละคือพระพรของพระเจ้าให้เรามีมุมมองคนที่ร่ำรวยนะคะก็ให้มุมมองว่าถ้าตามพระคัมภีร์ว่าให้มั่นใจว่าสิ่งที่เราได้มาเนี่ยพระเจ้าทรงเป็นเจ้าของแล้วก็ถ้าพูดถึงความสำเร็จนะคะ ในชีวิตหรือฝ่ายจิตวิทยาที่แมวมองอย่างนี้นะว่าความสำเร็จก็คือว่าการที่เราสามารถเอาชนะกับการทดลองหรือว่าความบาปได้หรือว่า ความสำเร็จที่เราได้รับชีวิตนิรันดร์ชีวิตนิรันดร์มันควรจะเป็นเป้าหมายของเราว่าการที่เราเผชิญอยู่ในโลกนี้เนี่ยเราอาจจะถูกดึงออกจากเส้นทางของพระเจ้าได้ทุกเมื่อแต่ถ้าเรากำลังยึดมั่นในชีวิตนิรันดร์ที่เรามีอยู่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะความบาปหรือว่าความทุกข์ยากหรือปัญหาอุปสรรคต่างๆหรือว่าความลึกความกว้างความหนานี่มันไม่สามารถจะดึงเราออกจากทางของพระเจ้าได้เรายังมีความซื่อสัตย์เรายังดำเนินชีวิตกับพระเจ้าด้วยการเชื่อฟังยังยึดมั่นในพระเจ้าอยู่นั่นแสดงว่าเรากำลังจะใกล้สู่ชัยชนะหรือสุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะตายแต่เรายังมีความเชื่อในพระเจ้าอยู่นั่นแหละคือเขาเรียกว่าชัยชนะความสำเร็จอย่างแท้จริงเหมือนอาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้ากำลังวิ่งบากบั่นไปสู่หลักชัยเป้าหมายเดียวสำหรับเรานะคะผู้ที่เป็นลูกของพระเจ้าก็คือชีวิตนิรันดร์โยฮันบทที่17ข้อที่3และนี่แหละคือชีวิตนิรันดร์คือการที่พวกเขารู้จักพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียวและรู้จักพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงใช้มาแล้วก็อ่านย้อนกันไปอีกนะคะดังที่พระองค์โปรดให้พระบุตรมีสิทธิอำนาจเหนือมนุษย์ทั้งสิ้นเพื่อให้พระบุตรประทานชีวิตนิรันดร์แก่คนที่พระองค์ทรงมอบไว้แก่พระบุตรนั้นดังนั้นมันคือชัยชนะของเราคือความสำเร็จของเราถ้า เราได้รู้จักพระเจ้าอย่างแท้จริง และเราได้รู้จักผู้ที่พระเจ้าทรงใช้มาก็คือองค์พระเยซูคริสต์นั่นแหละคือความสำเร็จในชีวิตของการเป็นคริสเตียน
นิยามความ
สำเร็จในชีวิต
สำเร็จหรือความร่ำรวย ตามมุมมองของพระคัมภีร์ก็คือ
มาจากพระเจ้า
การดำเนินชีวิตที่ชาญฉลาดยำเกรงพระเจ้าและเชื่อฟังพระวจนะของพระองค์และความร่ำรวยก็เป็นผลที่ตามมาเท่านั้นเองข้อสุดท้ายพระเจ้าประทานพระสัญญาอะไรกับโยชูวาในโยชูวาบทที่1ข้อ3เนาะบอกว่าทุกแห่งที่ฝ่าเท้าของเจ้าทั้งหลายจะเหยียบลงเราได้ยกให้พวกเจ้าดังที่เราได้สัญญาไว้กับโมเสส
แล้วก็ประการต่อมาก็คือพระเจ้าทรงพระสัญญาว่าพระองค์จะทรงสถิตอยู่ด้วย เช่นเดียวกันกับโยชูวาพระเจ้าก็ทรง ให้พระสัญญาแก่เขาว่าเราจะอยู่กับเจ้าเราจะไม่ละเลยเจ้าหรือทอดทิ้งเจ้าพระเจ้าทรงให้พระสัญญาเรื่องความสำเร็จ ว่าจงเข้มแข็งกล้าหาญ และให้เคร่งครัดหรือว่าระวังที่จะประพฤติตามพระบัญญัติ
ครับ
เพื่อที่จะได้รับความสำเร็จอย่างดีในทุกแห่งในทุกที่ที่ไปดังนั้นไม่ว่าจะเป็นโยชูวาหรือว่าเราทั้งหลายทุกคน วัยรุ่นและเยาวชนรุ่นหลังเนี่ย จะมีความสัตย์ซื่อมีความเข้มแข็งมีความกล้าหาญต่อพระเจ้าเหมือนดัง โยชูวาหรือไม่พระสัญญาที่พระเจ้าให้ก็พระเจ้าให้พระสัญญาเรื่องความสำเร็จแล้วก็พระสัญญาที่พระเจ้าทรงบอกว่าไม่มีผู้ใดที่สามารถจะยืนหยัดต่อหน้าเจ้าได้ตลอดวันคืนแห่งชีวิตของเจ้า คือจะสู้รบกับใครจะ
อาเมน ชนะ
ทำสงครามกับกษัตริย์องค์ใด เอาชนะได้หมด แม้กระทั่งดวงอาทิตย์ก็ยังหยุดนิ่ง
ครับ
เพื่อให้เขาได้ต่อสู้ ในขณะที่เขาทำสงครามมันใกล้จะมืดงั้นแล้วก็สงครามก็กำลังเข้มข้นและกำลังจะได้ชนะแล้วแต่ว่ามันจะมืดก่อน
ครับ
พระเจ้าหยุด ดวงอาทิตย์ให้กับเขา
โอ้เพื่อที่จะ พระเจ้าอยู่ฝ่ายเขา
ไม่ว่าเราจะเผชิญกับความทุกข์ยากหรือลำบากอย่างไรเพราะว่าเราจะไม่ทิ้งท่านทั้งหลายให้เป็นลูกกำพร้าเลยเนาะพระคัมภีร์เราเคยอ่านคำนี้เนาะเราเหมือนเราไม่ใช่ลูกกำพร้าไงเรามีพ่อที่จะคอยช่วยเหลือเราอยู่เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเรียกร้องขอความช่วยเหลือได้ตลอดเวลาเนาะอาจารย์เนาะ
ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทั้งสองท่านนะครับที่ได้แบ่งปันประสบการณ์มุมมองหลายๆอย่างจากบทเรียนของเรา ก็อยากเชิญชวนให้กับพี่น้องได้ไปศึกษาด้วยตัวเองไม่มีอะไรที่พระเจ้าจะตรัสผ่านคนอื่นได้เท่ากับการที่เราศึกษาด้วยตัวเอง
พระเจ้าให้ความสำคัญให้เราแต่ละคนไม่เหมือนกันด้วย เพราะฉะนั้นเราได้ตรงนี้อาจารย์ได้ตรงนี้พี่แมวได้ตรงนี้และท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านอาจจะได้มากกว่าเราเพราะว่าหลังจากที่ฟังแล้วใช่ไหมแล้วก็อาจจะมีมุมมองอะไรที่มันมากกว่านั้นนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าสร้างเราให้เป็นอวัยวะของกันและกัน
ครับโยชูวาก็เป็นตัวอย่างของผู้ที่มีเคล็ดลับแห่งความสำเร็จเราทั้งหลายก็มีเคล็ดลับแห่งความสำเร็จไม่แตกต่างจากโยชูวาพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับโมเสสพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับโยชูวาอย่างไรพระเจ้าก็จะทรงให้ทุกท่านได้รับสูตรสำเร็จนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะอาจารย์
ดังที่บทเรียนได้กล่าวมาทั้งหมดครับ
ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนนะครับเราเผชิญกับการต่อสู้ฝ่ายจิตวิญญาณเช่นเดียวกันขอให้เราได้ยืนหยัดในพระวจนะของพระเจ้านะครับและเลือกที่จะดำเนินตามชีวิตในความเชื่อและการเชื่อฟังเพื่อที่เราจะสามารถประสบความสำเร็จตามแผนการสำหรับเราในแต่ละคนนะครับ